โอเคครับผม สวัสดีครับ ร้านมาชิมู่ลี่ครับผม วันนี้ผมมาพูดSSC อีกแล้วครับผม เท่าที่ทราบกันนะครับ ร้านมาชินะครับ มี มูลี่แบบ SSC ที่ไม่ขึ้นเชื้อรานะครับทนแดดทนฝนนะครับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีนะครับไอตัวนี้เป็นโพลีเอสเตอร์แล้วก็เป็นPVC นะครับผสมกันอย่างดีนะครับ สีไม่ซีดนะครับผม วันนี้ ขอมาพูดเกี่ยวกับการเปลี่ยน ตัวชุดดึงที่บางคนอยากให้อยู่ทางซ้าย บางคนอยากให้อยู่ทางขวา ซึ่งแล้วแต่หน้างานปกติเราจะใส่ นะครับ มาให้ด้านใดด้านหนึ่งให้ลูกค้า แต่ลูกค้าอยากสลับนะครับ ผมก็ จะมาแนะนำ ในวันนี้นะครับ โอเคครับผมเริ่มต้นด้วยการ เอาน็อต2ตัวนี้ออกก่อนนะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ ถามว่าอะไรมันจะหลุดออกมา จริงๆมันไม่มีกลไกอะไรมากมายครับลูกค้าแค่สวมครับผม ไม่ต้องกลัวอะไรหลุดนะครับ ตามนี้ ดูนะครับ น็อต2ตัวออกปุ๊บ เป็นฝาครอบเฉยๆครับเดี๋ยวฝาครอบนี้ก็จะใส่ไปที่เดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีรูเห็นไหมครับลูกค้า นี่ครับ จะมีรูอยู่ซึ่งชุดนี้แหละที่เราจะต้องดึงออกไป ฟึบแค่นี้เองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง ของอลู เฉยๆครับตัวนี้แยกชุดได้ครับแยกชิ้นเห็นไหมครับ เวลาเราใส่มันก็จะมีล็อกของมันถูกไหมครับลูกค้า นะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ นะครับนี่ แบบนี้ใส่ไม่ได้นะครับนี่ มันก็จะมีช่องของมันอยู่นะครับแบบนี้ นะครับมันจะพอดีของมันมันจะมีตรงนี้อยู่ถูกไหมครับ เหมือนกับเป็นร่องนะครับแล้วเราก็ใส่ นะครับสามารถที่ใส่เข้าไปแบบนี้ซึ่งทั้งสองข้างเนี่ยก็จะมี ตัวแบบนี้นะครับถอดง่ายๆครับตัวนี้ นะครับไม่มีกลไกอะไรนะครับไม่มีกลไกอะไรเราก็ยกทั้งชุดนี้นะครับไปใส่ฝั่งโน้น แค่นั้นเองครับลูกค้านะครับ ตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ ตามนี้เลย นะครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะลูกค้านะ เหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปที่เดิม จากนั้นเราก็ ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ เราก็ดึงได้ปกติครับลูกค้า นะครับ แบบนี้ครับเรียบร้อยนะครับ ก็คือ เราถอดชุดนี้ได้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ ง่ายมากครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ